แอปเปิลแดงเต็มต้นแล้วนะคะ สวัสดีนะคะ ในคลิปต่อมานะคะ มาส่องแอปเปิลก่อนจะไปส่องเห็ดในป่า อันนี้จะทันมัดอยู่ ทันเอาถุงมาใส่อยู่ ยังใส่ไม่หมดนะคะ เขียวๆ อยู่เลย โอ้โห ลูกใหญ่ ลูกใหญ่มากนะคะ กัดจักคำซะบ่ แต่บ่อยากเลยค่ะ มีแล้วก็บ่อยาก <laughs> โอ้ย คนไม่มีก็อยาก ใครจะเก็บไปทำเค้กแอปเปิลเนี่ยก็มาเอาเด้อ ทำแอปเปิลเค้กมาให้กินหน่อย Eplekake โอ้โห แดงหอมนะเนี่ย แต่อันนี้มันหลุดจากขั้วแล้วนะคะ จะได้เอาออกมา อันนี้แมงไม่เหลือ ไม่ได้มัด หอมแอปเปิ้ล ไปค่ะ ไปดูป่าเก็บเห็ดทีนี้ ที่ตักบลูเบอร์รี่ไม่ต้องเอาไปด้วยนะ เพราะว่ามันไม่สนุกอะ มันไม่กิน เอาไปแล้วไม่กินก็ไม่ต้องเอาไปเนาะ เอาติดมารถมาแต่ว่า คือแบบ ไม่เอาไปดีกว่า เอาน้ำ โอ้ น้ำเยอะเกินไป เดี๋ยวดื่มไปจากที่นี่ดีกว่านะคะ ฟ้ามืดนะ อยู่ที่บ้านทำไมมีแดด พอมาทางนี้แล้วทำไมมันฟ้ามืดจังเลย แต่เข้าไปในป่าแล้วฝนมันจะไม่ค่อยทะลุใบไม้นะ ขนมเปี๊ยะทุเรียน อร่อยนะคะ อร่อย โอ้ ในใจกลางออสโลมีร้านหนึ่งขาย 59 โครน แต่อีกร้านหนึ่งที่นอกออสโลขาย 99 โครน โอ้ ห่างกันลิบลับ คำหนึ่งพอ ดื่มน้ำอีกคำหนึ่งก่อน แก้แค้น ติดคอ เดี๋ยวไปดูป่าด้วยกันนะคะ เห็ดเต็มเลยนะคะทุกคน แต่ก็ไม่ใช่เห็ดที่ปาจะเก็บนะ จะเก็บแค่ เห็ดอะไรล่ะ ผึ้งหวาน จะมีไหม นี่คล้ายอยู่นะเนี่ย แต่ก็ไม่ใช่ โอ้ เห็ดแตรดำ เออ เห็ดอันนี้ เห็ดขาส้ม โอ้ ดอกใหญ่อยู่นะ เก็บไป มันเด็ดง่ายเนี่ย ครั้งแรก <laughs> ของปี จุดนี้ออกห่างๆค่ะ ไม่ใช่จะกลุ่มใหญ่ ก็ <laughs> คนชอบก็จะชอบนะ ปาก็กินได้ เก็บไปมันดอกใหญ่นะ สะออน ดูเห็ดออกกระจายหลายชนิดเลย เบิ่งค่ะ เห็ดอะไรบ้าง โอ้ เห็ดผึ้ง ยังไม่เห็นเลย หลายชนิดเลยนะคะ ออกรวมๆกันเลย ป่าแตกก็เห็ดออก อากาศเย็นสบาย ปาใส่เสื้อแขนยาวที่บางๆ มีรอยมีดตัด หลายวันแล้วแหละ รอยเก่าแล้ว ช่วงนี้มีแมงนะในป่า ไม่งั้นก็ได้พาน้องหมามาด้วยแล้ว ต้นปีนี่พามาด้วย แต่ว่าช่วงท้ายๆปีช่วงนี้ แมงเยอะ นี่ไง เอาอย่างละนิดอย่างละหน่อย กลุ่มก้อนละนิดละหน่อยพอ ยังออกบ่หลายปานใด แต่ก็มี เอาไปเฮ็ดหยังกินละน้อนี่ เก็บไปดูก่อน จะบ่อยู่นานหรอกค่ะในป่า มาส่อง ส่องซื่อๆ อยากเห็นว่าเห็ดผึ้งหวานมันเหลือบ่เนาะค่ะ ปาอยากได้เห็ดผึ้งหวานมากกว่า แต่กินแล้วก็ใช่ว่ามันจะอร่อยมากเนาะ เห็ดก็ <laughs> แต่ก็มาเอาบรรยากาศ สดชื่น พักผ่อนหย่อนใจ ทุกคน เห็ดผึ้งหวาน ดอกเล็กๆ น่ารักน่ารัก ดูสิ มันเน่าไหมอ่ะ บางทีมันชื้น เอา ได้อยู่ได้อยู่ ยังได้อยู่นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือยังไม่ใช่เป้าหมาย ยังไม่ตรงเท่าไหร่ แต่ว่าก็อันนี้ก็ใช้ได้นะ ปาจะไปต้มทั้งดอกแบบนี้เลยนะ เพราะเอาไปปาดแล้วมันจะไม่ค่อยอร่อยอะ โดยเฉพาะขามัน ต้มไปแบบนี้เลย เป้าหมายยังมีหลงเหลือนะคะ นี่คือเป้าหมายผึ้งหวาน อ๋อ ชุ่มน้ำไปหมดละ ได้แค่นี้นะ ขามันก็เอาไว้ประมาณนี้แหละ เห็นอีกดอกหนึ่งอยู่ตรงนั้น แก่หรือยังเนาะ อาจ้า ร่วงแล้ว ว้า ขึ้นราแล้ว เห็ดมาริโอก็ตั้งแจ่มเลยนะ ผ่านนะคะ ถ้าเจอเห็ดมาริโอนะคะ ลุยๆนิดนึงกับรองเท้าบางๆ ไม่แฉะนะคะวันนี้ ฟ้าสว่างละ เมื่อกี้ครึ้มอยู่เลย นี่ หนังแกะหนังไก่ก็เริ่มออก อันนี้ออกสีส้มๆหน่อย ฤดูมันก็กินเนาะ ไม่ได้ชอบเท่าไหร่ <laughs> ชอบเก็บมากกว่า ดอกก็จะมีแมงนิดนึงเป็นธรรมดา นี่ ก็ทยอยออก เยอะแยะเลยนะคะ โอ้ เต็ม ไม่ใช่ชนิดที่กินได้หรอกนะคิดว่า ไม่รู้จักนะคะ ไม่เก็บ ดูค่ะ เห็ดสองชนิดนี้ กินได้ทั้งสองนะคะ เกิดด้วยกัน มันยังไม่โตเท่าไหร่ แต่อันนี้มันแก่แล้ว เดี๋ยวปาดดูนะ โอ้ ปาดดอกไหนน้อ เลือกดอก คิดว่าดอกอันนี้อ่อน นี่ โอ้ มันเน่าแล้ว โอ้ ข้างบนน่ะมันเน่าแล้ว อันนี้มันอ่อนอยู่ เอาอันนี้ มันชอบเกิดมาแบบนี้นะคะนี่ เลือกเอา อึ๊บ เห็ดเน่านี่ว่าเขาทา นี่ นู่น ไหนล่ะ โอ้ อยู่คนค่ะ ออกเดียวๆ แล้วตอนนี้ นู่น ขาส้มอะ เต็มเลย กระจาย ถ้าเข้าไปลึกก็นี่ก็จะได้ขาส้มนี่แหละค่ะหลาย มันก็ตรงนี้เนี่ย อันนี้ก็ดอกใหญ่อยู่นะเนี่ย โอ้โห แต่คันเตเรนนี่ต้องเดินลึกไปข้างในอีกนะคะ ปาไม่ไปละ เดิน 40 นาทีแล้วมั้งเนี่ย มาดอกใหญ่ เห็ดผึ้งขาลายนะ อร่อยรองลงมาจากผึ้งหวานนะ สำหรับปาคิดว่านะ แล้วก็เพื่อนหลายๆ คนนะ ก็คงจะมีหลายคนก็คงจะชอบกินแล้วคิดว่ามันอร่อยกว่าเห็ดผึ้งหวานไหมก็ไม่รู้นะ ดูสิ ดอกยังไม่บาน ได้ไหมดอกนี้ สวยอยู่นะ ใช้เวลาประมาณ 40 ถึง 45 นาทีแล้วนะคะ อยู่ในป่านี้ ก็ช่วงนี้นะคะ เดือนเข้ากันยาแล้วนะ เห็ดทรัคคันตาเลนก็จะเยอะๆ ในช่วงนี้ ใช่ละ ดอกอันมันปูมีหน่อยนะคะ อ๋อ เล็กๆ มันติดมาคู่กัน หายไปไหนแล้ว เนี่ยค่ะ โอ้ ได้สามคาบจ้ะค่ะ ได้แกง ได้หมก ได้ซุปอยู่นะคะ ได้ขอไว้ในใจนะคะ ว่าอย่าให้เจอเยอะ เพราะว่าไม่ขยันเก็บเอาซะเลย <laughs> แต่ว่าเห็นแล้วมันก็อดไม่ได้ นี่ ถอนมาอย่างนี้เลยก็ได้ บางเทื่อมันก็อยู่ไกลกันนะคะ เอาไปด้วย ดอกเล็กดอกใหญ่ ดูขามัน ขารุ่นแบน เหยียบไปบ้างเนี่ย ดอกเล็กๆ กำลังขึ้นมา นี่ เห็ดเนี่ยเก็บง่าย ตัดง่าย รุ่นนี้อ่อมใส่ใบชะพลูนะคะ กับใส่กะทิจักหน่อย ใส่ตะไคร้หอมๆ คั่ว ก็อร่อยนะ แต่ว่าปามีผักอีตู่อยู่ เหลืออยู่บ้านเนาะค่ะ ที่ว่าแกงหน่อไม้อะ มีใบแมงลักเหลืออยู่ โอ้ โอ้ย โอ้ย เหยียบ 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 นี่ค่ะ เกือบเหยียบนะ มันจะมีเห็ดที่คล้ายๆ กันที่เกิดอยู่ใกล้กันนะ ต้องระวัง ต้องไปกับผู้เชี่ยวชาญในการเก็บเห็ด ปาก็เชี่ยวชาญเฉพาะกับเห็ดที่ปากินนะ เดี๋ยวจะได้พาเพื่อนมาอยู่ ข้างหน้า เพื่อนอยากมาด้วยไม่เคยมา จะพามาเปิดประสบการณ์ <laughs> ไปต่อค่ะ กลับบ้านแล้วนะคะ ทีนี้ใช้เวลา 45 นาทีโดยประมาณในป่าเห็ดนะคะ นี่ค่ะเห็ดมันปู เห็ดคันตาเรลนะคะ มันยังไม่โตนะคะ หลายดอกเลย แต่ว่ายังไม่เห็นกลุ่มใหญ่ อุ้ย โอ้ หนอน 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 ไม่เอา ไม่เอากลับด้วย ถ้ามันโตแล้วเนี่ย โอ้ ดอกเนี่ยสิใหญ่เป็นตาสะออนเด้อค่ะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยก่อน อีก 2-3 อาทิตย์ ฤดูหนาวก็จะเข้ามานะคะนี่ ดอกนี้ก็ใหญ่เนี่ย หนักแล้วเนี่ย เห็ดชนิดนี้ เห็ดผึ้งหวานนะคะ ออกยาวนาน ดีมาก ปีนี้เข้าป่านิดหน่อยนะคะ ด้วยเวลาเนาะ วันนี้ก็แวบมาแล้ว ก็จะกลับแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีนะคะ เอาเห็ดมาฝาก และก็บรรยากาศนะคะ เย็นสบาย เข้าหนาว สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย